ท่ามกลางบรรยากาศที่เงียบสงัดจนน่าขนลุกตามแนวตะเข็บชายแดนไทยและกัมพูชา ความเคลื่อนไหวที่โลกไม่เคยคาดคิดกำลังเริ่มต้นขึ้นอย่างเงียบเชียบ ณ จุดยุทธศาสตร์สำคัญ อย่างช่องอานม้า และปราสาทตาควาย แผ่นดินที่เคยคุกรุ่นด้วยไอสงครามในอดีตกำลังกลายเป็นเวทีแห่งการเผชิญหน้ารูปแบบใหม่ ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สิ่งที่ดึงดูดสายตาของหน่วยจารกรรมและดาวเทียมจากทั่วโลกในครั้งนี้ ไม่ใช่เพียงการเคลื่อนกำลังพลมหาศาล หรือการประจำการของรถถังหนัก แต่มันคือการปรากฏตัวของวัตถุสี่เหลี่ยมขนาดใหญ่ ที่วางเรียงรายเป็นแนวยาว ราวกับกำแพงเหล็กไร้ชีวิต นั่นคือตู้คอนเทนเนอร์นิรนามจำนวนนับร้อย ที่ถูกส่งตรงจากพื้นที่ส่วนกลาง ภายใต้การอารักขาอย่างเข้มงวดที่สุดของหน่วยรบพิเศษ สื่อมวลชนระดับโลกเริ่มตั้งคำถาม ถึงเจตนาเบื้องหลังของกองทัพไทย แผนลับตู้คอนเทนเนอร์นี้คืออะไรกันแน่ ในขณะที่ทางฝั่งกัมพูชา เริ่มแสดงท่าทีคุกคาม ด้วยการระดมยิงจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด และปืนใหญ่วิถีโค้ง เข้าใส่แนวหน้าของไทยอย่างบ้าคลั่ง หวังจะบดขยี้ทุกสิ่งให้กลายเป็นผุยผง ก่อนที่แผนการนี้จะเสร็จสมบูรณ์ แต่สิ่งที่ทำให้ผู้บัญชาการทหารในกรุงพนมเปญต้องช็อกจนแทบหยุดหายใจ คือผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นตรงหน้า เมื่อกระสุนปืนใหญ่และจรวดนับสิบลูก พุ่งเข้าหาเป้าหมาย แต่กลับไม่มีเสียงระเบิดที่รุนแรงพอจะทำลายกำแพงคอนเทนเนอร์เหล่านั้นได้ ราวกับว่ามีพลังงานลึกลับบางอย่างกำลังดูดกลืนแรงกระแทก และทำให้ศัตรูไม่สามารถเจาะทะลุเข้ามาได้ แม้แต่นิ้วเดียว การวิเคราะห์เชิงลึกจากผู้เชี่ยวชาญด้านภูมิรัฐศาสตร์ ชี้ให้เห็นว่า นี่ไม่ใช่แค่การนำตู้คอนเทนเนอร์มาวางเป็นบังเกอร์ธรรมดา แต่มันคือส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์พายุแห่งความยุติธรรม ที่ถูกออกแบบมาเพื่อป้องกันอธิปไตยในระดับโครงสร้าง ภายในตู้คอนเทนเนอร์เหล่านั้น ถูกสงสัยว่าบรรจุเทคโนโลยีขั้นสูงที่โลกไม่เคยเห็นมาก่อน ทั้งระบบรบกวนสัญญาณอิเล็กทรอนิกส์มหาศาล และเซ็นเซอร์อัจฉริยะที่เชื่อมต่อกับระบบปัญญาประดิษฐ์ทางการทหารที่ทันสมัยที่สุด ความเงียบสงบของไทยในขณะที่ถูกยั่วยุ กลายเป็นความกดดันที่มหาศาลต่อกองทัพฝ่ายตรงข้าม ทหารกัมพูชาที่เคยฮึกเหิม เริ่มเกิดความหวาดระแวง เมื่อพบว่าทุกย่างก้าวของพวกเขาถูกจับจ้องจากสายตาที่มองไม่เห็น และทุกความพยายามในการรุกล้ำกลับกลายเป็นความล้มเหลวที่น่าอัปยศ โลกเริ่มยอมรับแล้วว่า ไทยกำลังดำเนินแผนการที่เหนือชั้นกว่าสงครามแบบเดิม ยุทธศาสตร์การใช้เทคโนโลยีนำหน้าอาวุธหนักนี้กำลังเปลี่ยนบทสนทนาจากการสู้รบในสมรภูมิ ไปสู่การแข่งขันทางสติปัญญา และความล้ำหน้าทางวิทยาศาสตร์ ท่ามกลางกระแสข่าวที่ว่า อดีตผู้นำมหาอำนาจอย่างโดนัลด์ทรัมป์ถึงกับหลุดปากพูดถึงอาวุธลับของไทย ที่มีอานุภาพสูงยิ่งกว่านิวเคลียร์ในเชิงยุทธศาสตร์ ยิ่งทำให้ปริศนาของตู้คอนเทนเนอร์เหล่านี้ กลายเป็นประเด็นที่คนทั้งโลกอยากค้นหาคำตอบว่า ความลับที่ซ่อนอยู่ภายในนั้นคืออะไร และทำไมกองทัพที่ดูเหมือนจะยิ่งใหญ่อย่างกัมพูชา จึงไม่สามารถทำลายมันลงได้ แม้จะทุ่มเททุกสิ่งที่มีในคลังแสงออกมาใช้แล้วก็ตาม ในขณะที่ควันไฟจากการระดมยิงของกองทัพกัมพูชา ยังคงพวยพุ่งเหนือแนวป่าเขาพนมดงรัก ความจริงที่น่าตกใจก็เริ่มปรากฏชัดเจนขึ้น ในสายตาของนักสังเกตการณ์นานาชาติ ข้อมูลจากหน่วยข่าวกรองทางทหารชี้ให้เห็นว่า จรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นสัญลักษณ์แห่งความน่าสะพรึงกลัวของอาวุธค่ายตะวันออก กลับทำได้เพียงแค่ สร้างรอยขีดข่วนเล็กน้อย บนพื้นผิวของตู้คอนเทนเนอร์เหล่านั้น ความล้มเหลวอย่างสิ้นเชิงของฝ่ายรุก ไม่ได้เกิดจากความผิดพลาดของพลยิง หรือสภาพอากาศที่แปรปรวน แต่เป็นเพราะประเทศไทยได้ยกระดับการป้องกันประเทศไปสู่ยุคแห่งการรบด้วยปัญญาประดิษฐ์ และพลังงานที่มองไม่เห็น ภายใต้การสนับสนุนทางเทคโนโลยีจากมหาศาล จากพันธมิตรอย่าง สหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่น และออสเตรเลีย ซึ่งได้ร่วมกันสร้างเกราะกำบังทางยุทธศาสตร์ ที่ยากจะสั่นคลอน ความขัดแย้งในครั้งนี้ เผยให้เห็นความลักลั่นที่ชัดเจน ระหว่างกองทัพกัมพูชา ที่ยังคงยึดติดกับยุทโธปกรณ์แบบดั้งเดิม อย่างรถถัง ที ห้าสิบห้า และปืนใหญ่จากยุคสงครามเย็น กับฝ่ายไทยที่เปลี่ยนโฉมชายแดนให้กลายเป็น Smart Border หรือชายแดนอัจฉริยะ ภายในตู้คอนเทนเนอร์แต่ละใบ ถูกบรรจุด้วยระบบเซ็นเซอร์ ตรวจจับความเคลื่อนไหวที่ละเอียดอ่อน จนสามารถแยกแยะได้ แม้กระทั่งเสียงฝีเท้าของทหารที่แอบซุ่มอยู่ในป่าลึกในระยะหลายกิโลเมตร ข้อมูลมหาศาลเหล่านี้ถูกส่งตรงไปยังศูนย์บัญชาการยุทธบดินทร์เพื่อประมวลผลผ่านระบบ เอ ไอ และส่งต่อเป้าหมายไปยังหน่วยยิงสนับสนุนได้อย่างแม่นยำในระดับวินาที นี่คือความพ่ายแพ้ทางยุทธวิธีที่เจ็บปวดที่สุดสำหรับกรุงพนมเปญ เมื่ออาวุธหนักที่พวกเขาทุ่มงบประมาณมหาศาลในการจัดหา กลับกลายเป็นเพียงเศษเหล็กที่ไร้อำนาจ เมื่อต้องเผชิญหน้ากับเทคโนโลยีที่ล้ำหน้ากว่าหลายชั่วอายุคน นอกจากนี้ การวิเคราะห์เชิงภูมิรัฐศาสตร์ยังพบว่า แผนลับตู้คอนเทนเนอร์นี้ คือการวางหมากเพื่อตัดวงจรของทุนสีเทา และอาณาจักรสแกมเมอร์ที่ฝังรากลึกอยู่ตามแนวชายแดน ซึ่งเป็นแหล่งเงินทุนนอกกฎหมายที่หล่อเลี้ยงอำนาจบางกลุ่มในกัมพูชา การที่ไทยสามารถปิดกั้นพื้นที่ และป้องกันการลักลอบข้ามแดนได้อย่างเบ็ดเสร็จ ส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อระบบเศรษฐกิจมืดเหล่านี้ จนนำไปสู่สภาวะเงินในคลังที่เริ่มร่อยหรอของฝ่ายตรงข้าม เมื่อกองทัพขาดปัจจัยเกื้อหนุน และอาวุธที่มีอยู่ไม่สามารถทำอันตรายเป้าหมายได้ ความระส่ำระสายจึงเริ่มแผ่ขยายไปทั่วแนวหน้า ทหารกัมพูชาจำนวนมากที่ถูกเกณฑ์มาโดยไร้อุดมการณ์เริ่มตั้งคำถามถึงชัยชนะที่ไม่มีวันมาถึง ขณะที่ไทยยังคงยืนหยัดด้วยความสงบและมั่นคง พร้อมกับความชอบธรรมในการปกป้องอธิปไตยที่ทั่วโลกต่างให้การยอมรับอย่างกว้างขวาง จุดพลิกผันที่สำคัญที่สุดในห้วงเวลานี้
คือการที่ประเทศไทยไม่ได้เลือกที่จะใช้กำลังเข้าปะทะอย่างบุ่มบาม แต่ใช้ความเหนือกว่าทางเทคโนโลยีเป็นเครื่องมือในการป้องปราม การที่ตู้คอนเทนเนอร์เหล่านั้นยังคงตั้งตระหง่านอยู่ท่ามกลางดงกระสุนปืนใหญ่ คือข้อความที่ชัดเจนที่สุดที่ส่งถึงผู้นำกัมพูชาว่า ยุคสมัยของการใช้กำลังข่มขู่เหนืออธิปไตยของผู้อื่น ได้สิ้นสุดลงแล้ว และพายุแห่งความยุติธรรมที่แท้จริงกำลังจะเริ่มต้นขึ้น โดยที่ไทยไม่ต้องเสียสละเลือดเนื้อของทหารหาญแม้แต่คนเดียว การเผชิญหน้าในสองตอนแรกนี้ เป็นเพียงโหมโรงของการแสดงแสนยานุภาพที่โลกจะต้องจารึกไว้ เมื่อความเงียบของตู้คอนเทนเนอร์กำลังจะถูกแทนที่ด้วยเสียงคำรามของพญาอินทรีที่พร้อมจะเผด็จศึกในขั้นตอนต่อไป เมื่อความอดทนมาถึงขีดสุด และอธิปไตยถูกรุกล้ำจนเกินกว่าจะเพิกเฉย กองทัพไทยจึงตัดสินใจเปิดฉากปฏิบัติการตอบโต้อย่างเต็มรูปแบบ ซึ่งโลกต้องจดจำในฐานะบทเรียนราคาแพงของสงครามยุคใหม่ เสียงคำรามของเครื่องยนต์เจ็ตจากเครื่องบินขับไล่ ที ห้าสิบ ที เอช หรือที่ขนานนามว่าอินทรีทอง จากกองบินสี่นครสวรรค์ ประสานเสียงกับพี่ใหญ่ผู้เจนสนามอย่าง เอฟ สิบหก
ทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า เพื่อทำหน้าที่เป็นคมดาบแห่งความยุติธรรม ปฏิบัติการในครั้งนี้ไม่ใช่การโจมตีแบบสุ่มเสี่ยง แต่เป็นการใช้ความแม่นยำสูงในระดับเซนติเมตร เพื่อทำลายจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญที่สุดของฝ่ายตรงข้าม เป้าหมายคือคลังแสง และฐานที่มั่นในพื้นที่พระตะบองและปอยเปตที่ถูกระบุว่าเป็นจุดรวมพลสำคัญในการรุกรานไทย ภาพจากกล้องความร้อนและระบบนำวิถีด้วยเลเซอร์ เผยให้เห็นวินาทีที่ระเบิดเจแดมพุ่งเข้าหาเป้าหมายอย่างเงียบเชียบ ก่อนจะเกิดการระเบิดครั้งยิ่งใหญ่ที่กลืนกินคลังกระสุนและโรงเก็บรถถังของกองทัพกัมพูชา จนกลายเป็นเศษเหล็กภายในพริบตา สิ่งที่น่าทึ่งยิ่งกว่านั้นคือความสามารถในการโจมตีที่เจาะจงเฉพาะเป้าหมายทางทหาร โดยไม่สร้างความเสียหายแก่บ้านเรือนของประชาชนผู้บริสุทธิ์รอบข้าง นี่คือความแตกต่างอย่างสิ้นเชิง ระหว่างกองทัพที่พัฒนาแล้ว กับกองทัพที่ยังใช้ยุทธวิธีระดมยิงปืนใหญ่แบบเหวี่ยงแห ในขณะที่เครื่องบินรบของไทยปฏิบัติภารกิจเหนือเวหา ระบบอาวุธคลื่นความถี่สูงที่ซ่อนอยู่ภายในตู้คอนเทนเนอร์ปริศนาตามแนวชายแดน ก็เริ่มทำงานอย่างเต็มพิกัด คลื่นพลังงานที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า ถูกส่งออกไป เพื่อทำลายวงจรอิเล็กทรอนิกส์ของโดรนสอดแนม และระบบสื่อสารของฝ่ายตรงข้ามทำให้กองทัพกัมพูชาตกอยู่ในสภาวะ หูหนวกตาบอดในทันที ความลับที่สื่อโลกเริ่มขุดคุ้ยพบคือ ตู้คอนเทนเนอร์เหล่านั้น ไม่ได้ทำหน้าที่เพียงแค่เป็นกำแพงป้องกันแรงระเบิด แต่มันคือสถานีส่งสัญญาณพลังงานสูง ที่สามารถรบกวน และสลายการทำงานของดินปืน ภายในลูกกระสุนปืนใหญ่บางชนิด ด้วยคลื่นความถี่เฉพาะทาง เทคโนโลยีนี้ส่งผลให้จรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด หลายลูก ที่ถูกยิงออกมา กลายเป็นลูกเหล็กที่ด้าน และตกลงสู่พื้นดิน โดยไม่เกิดการระเบิด สร้างความหวาดกลัว และเสียขวัญให้กับพลทหารฝ่ายกัมพูชาอย่างมหาศาล พวกเขาเริ่มเชื่อว่า ทหารไทยมีเวทมนต์หรือเกราะป้องกันที่พระเจ้าประทานมาให้ แต่ในความเป็นจริง มันคือผลลัพธ์จากการวิจัยและพัฒนาทางวิทยาศาสตร์การทหาร ที่ไทยซุ่มทำมานานหลายทศวรรษ ภายใต้ความร่วมมือกับประเทศมหาอำนาจ สถานการณ์ที่เนิน สามร้อยห้าสิบ กลายเป็นนรกสำหรับผู้รุกราน เมื่อรถถัง ที ห้าสิบห้า จำนวน หก คันของกัมพูชา พยายามจะรุกคืบเข้ามา แต่กลับถูกทหารพรานจู่โจมของไทย ที่ได้รับการสนับสนุนจากข้อมูลเรียลไทม์ของระบบยุทธบดินทร์เข้าโอบล้อมและยึดครองได้อย่างง่ายดาย ทหารกัมพูชาจำนวนมากตัดสินใจทิ้งยุทโธปกรณ์ และวิ่งหนีตายเข้าสู่ป่าลึก เมื่อตระหนักได้ว่าอาวุธที่พวกเขามี ไม่สามารถต่อกรกับระบบนิเวศการรบที่ไร้รอยต่อของไทยได้เลย การเผชิญหน้าในครั้งนี้จึงไม่ใช่แค่การดวลปืน แต่เป็นการพิสูจน์ให้เห็นว่าอำนาจการทำลายล้างที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ที่จำนวนของกระสุน แต่อยู่ที่การควบคุมข้อมูลข่าวสารและเทคโนโลยีที่เหนือกว่า ซึ่งไทยได้แสดงให้เห็นแล้วว่า เราคือผู้นำที่แท้จริงในสมรภูมินี้ ในขณะที่แนวรบด้านหน้าถูกตรึงไว้ด้วยกำแพงตู้คอนเทนเนอร์อัจฉริยะ และแสนยานุภาพทางอากาศ สงครามที่แท้จริงซึ่งส่งผลกระทบต่อเสถียรภาพของภูมิภาค กลับดำเนินไปในเงามืดของอาคารคาสิโนหรู ณ เมืองปอยเปต ปฏิบัติการพายุแห่งความยุติธรรม ได้ขยายขอบเขตจากการป้องกันชายแดน ไปสู่การถอนรากถอนโคนทุนสีเทา และฟาร์มมนุษย์ ซึ่งถูกระบุว่าเป็นแหล่งรายได้ลับที่หล่อเลี้ยงการเผชิญหน้าทางทหารในครั้งนี้ ข้อมูลจากสายลับภาคสนาม และการดักฟังทางอิเล็กทรอนิกส์ยืนยันว่า ชั้นบนสุดของอาคารคาสิโนหลายแห่ง ไม่ได้มีไว้สำหรับนักพนัน
แต่ถูกดัดแปลงเป็นดังพลซุ่มยิง และศูนย์บัญชาการรบส่วนหน้าของกองทัพกัมพูชา โดยมีแก๊งคอลเซ็นเตอร์และแรงงานทาสข้ามชาติ เป็นโล่มนุษย์ที่ซ่อนอยู่เบื้องหลัง ความร่วมมือระดับไตรภาคีระหว่างสหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่น และออสเตรเลีย ได้กลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ ที่ทำให้เกมภูมิรัฐศาสตร์นี้พลิกผัน มหาอำนาจทั้ง สาม ได้แบ่งปันข้อมูลดาวเทียม ที่มีความละเอียดสูง และยุทธศาสตร์การติดตามเส้นทางการเงินแบบเรียลไทม์ทำให้กองทัพไทยสามารถระบุจุดพิกัดของตู้เซฟปริศนา ของนายพลระดับสูงในกัมพูชา ที่ถูกซ่อนไว้ใต้ดิน การบุกจู่โจมด้วยหน่วยทหารพรานย่อย ที่ได้รับการฝึกฝนมาอย่างดีเยี่ยมนำไปสู่การค้นพบหลักฐานชิ้นสำคัญ ที่แสดงถึงการทุจริต และการหักหลังกันเอง ภายในกลุ่มขั้วอำนาจเก่าของพนมเปญเมื่อความจริงเริ่มปรากฏว่าเงินงบประมาณที่ควรจะนำไปดูแลทหารระดับล่าง กลับถูกยักยอกไปสู่อาณาจักรส่วนตัว ความระส่ำระสายจึงไม่ได้เกิดขึ้นแค่ในสมรภูมิ แต่ลามลึกเข้าไปถึงหัวใจของกองทัพฝ่ายตรงข้าม นักวิเคราะห์ยุทธศาสตร์มองว่า แผนการของไทยในครั้งนี้คือการใช้มาตรการบีบคั้นทุกมิติ ทั้งทางทหาร เศรษฐกิจ และจริยธรรม การที่กองทัพไทยตัดสินใจใช้เครื่องบิน ที ห้าสิบ
ที เอช โจมตีคลังแสงลึกเข้าไปในดินแดนพระตะบองถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตร คือการส่งสัญญาณว่าไม่มีพื้นที่ปลอดภัยสำหรับผู้รุกราน ขณะเดียวกัน การปิดล้อมทางเศรษฐกิจตามแนวชายแดน และการตัดสัญญาณสื่อสารที่แก๊งอาชญากรใช้ปฏิบัติการ ก็เปรียบเสมือนการตัดเส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงสงคราม เมื่อเงินในคลังร่อยหรอ และอาวุธที่มีอยู่เริ่มกลายเป็นเพียงเศษเหล็กไร้ค่า ข้อตกลงทางการทูตที่เคยถูกมองว่ามั่นคง ก็เริ่มแสดงรอยร้าวที่ยากจะประสาน ฝ่ายกัมพูชาเริ่มพยายามติดต่อขอเจรจาผ่านช่องทางลับอย่างเร่งด่วน เพื่อหาทางลงแบบไม่เสียหน้า แต่ดูเหมือนว่าครั้งนี้ ฝ่ายไทยจะถือไพ่เหนือกว่าในทุกประตู บทเรียนราคาแพงจากสมรภูมิครั้งนี้ แสดงให้เห็นถึงความเปราะบางของอำนาจที่ไร้ความชอบธรรม สงครามในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ไม่ได้ตัดสินกันที่ใครมีจำนวนทหารมากกว่า แต่ตัดสินกันที่ใครสามารถครองความเหนือกว่าทางเทคโนโลยี และได้รับความยอมรับจากประชาคมโลก การที่สื่อระดับโลกและองค์กรระหว่างประเทศต่างยกนิ้วให้ไทยเป็นฮีโร่ในการกวาดล้างอาณาจักรสแกมเมอร์ คือชัยชนะทางด้านภาพลักษณ์ที่ยิ่งใหญ่กว่าชัยชนะในสนามรบเสียอีก ในขณะที่พายุกำลังจะผ่านพ้นไป
สิ่งที่เหลืออยู่คือภาพการพังทลายของระบบนิเวศอาชญากรรมที่เคยยิ่งใหญ่ ซึ่งถูกสยบลงด้วยสติปัญญา และความเด็ดขาดของยุทธศาสตร์ไทย ที่โลกต้องจารึกไว้เป็นบทเรียนบทใหม่ ในหน้าประวัติศาสตร์การทหาร
ความเงียบสงัดเริ่มกลับมาปกคลุมแนวชายแดนอีกครั้ง หลังจากการปะทะครั้งใหญ่สิ้นสุดลง แต่ความเงียบในครั้งนี้เต็มไปด้วยร่องรอยแห่งความพ่ายแพ้ ที่ฝ่ายรุกรานไม่อาจปฏิเสธได้ เมื่อฝุ่นควันจากระเบิดเจแดมเริ่มจางลง ภาพที่ปรากฏแก่สายตาของชาวโลก คือความพังพินาศของฐานที่มั่น และคลังแสงที่เคยถูกคุยโวว่าไร้เทียมทาน ตัวเลขสรุปความสูญเสียเบื้องต้น ชี้ให้เห็นถึงความล้มเหลวอย่างสิ้นเชิงของยุทธวิธีแบบเก่า ทหารฝ่ายตรงข้ามเสียชีวิตมากกว่า ยี่สิบสี่ นาย และรถถังหลักรุ่น ที ห้าสิบห้า จำนวน หก คัน ถูกยึดได้ในสภาพที่สมบูรณ์ หลังจากทหารประจำรถตัดสินใจทิ้งอาวุธ และวิ่งหนีตายเข้าสู่ป่าลึก นี่ไม่ใช่เพียงความพ่ายแพ้ในเชิงกำลังพล แต่คือการอวสานของความเชื่อมั่นในอำนาจทางการทหาร ที่ถูกสร้างขึ้นบนรากฐานของการข่มขู่ และการแสวงหาผลประโยชน์จากธุรกิจสีเทา ผลกระทบที่รุนแรงที่สุดไม่ได้หยุดอยู่แค่ในสนามรบ
แต่ได้ลุกลามเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจของกัมพูชาอย่างรวดเร็ว ราวกับไฟลามปุ่ง
การที่ไทยสามารถตัดวงจรการเงินของอาณาจักรสแกมเมอร์ และปิดด่านชายแดนที่เป็นเส้นเลือดใหญ่ ส่งผลให้เงินทุนมหาศาล เริ่มไหลออกจากพนมเปญเข้าสู่ประเทศที่มั่นคงกว่า นักลงทุนต่างชาติที่เคยลังเล เริ่มถอนตัวเมื่อเห็นว่ารัฐบาลของพวกเขาไม่สามารถรับประกันความปลอดภัยพื้นฐานได้ แม้แต่พันธมิตรยักษ์ใหญ่ที่เคยให้การสนับสนุน ก็เริ่มแสดงท่าทีแบ่งรับแบ่งสู้ เนื่องจากไม่ต้องการถูกลากเข้าสู่ความขัดแย้ง ที่ไร้ความชอบธรรมในสายตาของประชาคมโลก ค่าเงินของกัมพูชาเริ่มอ่อนค่าลงอย่างหนัก ขณะที่ไทยยังคงรักษาเสถียรภาพไว้ได้อย่างน่าทึ่ง ด้วยความสนับสนุนจากสามมหาอำนาจ อย่างสหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่น และออสเตรเลีย ซึ่งยืนยันความพร้อมในการปกป้องระเบียบโลกที่ถูกต้องในมิติด้านมนุษยธรรม ประเทศไทยได้แสดงให้เห็นถึงความเหนือกว่าทางจิตวิญญาณ ทหารเชลยศึกจำนวน สิบแปด นายที่ถูกจับกุม ได้รับการดูแลตามหลักสากลอย่างเคร่งครัด พวกเขาได้รับอาหารและยารักษาโรค ต่างจากคำโฆษณาชวนเชื่อที่พวกเขาเคยได้รับฟังมา ข้อมูลจากผู้ยอมจำนนเผยให้เห็นถึงสภาวะที่น่าเวทนา ภายในกองทัพฝ่ายตรงข้าม
ที่ซึ่งทหารระดับล่างต้องเผชิญกับความหิวโหยและความสิ้นหวัง
ปฏิบัติการคืนอิสรภาพให้กับเหยื่อจากฟาร์มมนุษย์ในปอยเปต กลายเป็นข่าวพาดหัวไปทั่วโลก ตอกย้ำภาพลักษณ์ของไทยในฐานะฮีโร่แห่งภูมิภาค ที่ไม่ได้รบเพื่อแย่งชิงดินแดน แต่รบเพื่อกวาดล้างอาชญากรรม และคืนความเป็นธรรมให้กับเพื่อนมนุษย์ อย่างไรก็ตามความสำเร็จในครั้งนี้ยังมาพร้อมกับคำเตือนที่สำคัญสำหรับอนาคต แม้ว่าฝ่ายไทยจะสามารถสถาปนาอธิปไตยเหนือพื้นที่ยุทธศาสตร์อย่างเนิน สองร้อยยี่สิบห้า และ สามร้อยห้าสิบ ได้อย่างเบ็ดเสร็จ แต่ความพยายามในการแทรกซึมและรอยร้าวทางความสัมพันธ์อาจต้องใช้เวลาในการเยียวยานับสิบปี บทเรียนจากสมรภูมิช่องอานม้า สอนให้รู้ว่า ความประมาทคือหนทางแห่งความพินาศ และความมั่นคงที่ยั่งยืนไม่ได้มาจากการมีอาวุธที่เหนือกว่าเพียงอย่างเดียว แต่มาจากการสร้างเครือข่ายความร่วมมือที่จริงใจ และการพัฒนาเทคโนโลยีป้องกันตนเองอย่างไม่หยุดยั้ง พายุแห่งความยุติธรรมอาจสงบลงชั่วคราว แต่สายตาของพญาอินทรีไทยจะยังคงจับจ้องไปที่ขอบฟ้า เพื่อเฝ้าระวังไม่ให้เงาร้ายใดๆ กลับมาคุกคามแผ่นดินเกิดได้อีกเป็นครั้งที่สอง พายุแห่งความขัดแย้งที่เคยโหมกระหน่ำอย่างรุนแรงตามแนวชายแดน ได้แปรเปลี่ยนเป็นบทเรียนที่ล้ำค่า และเป็นหมุดหมายสำคัญในการกำหนดอนาคตของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ปฏิบัติการ พายุแห่งความยุติธรรม ไม่ได้จบลงเพียงแค่ชัยชนะทางทหาร เหนือสมรภูมิช่องอานม้า หรือปอยเปตเท่านั้น แต่มันคือการประกาศให้โลกได้รับรู้ถึงการก้าวขึ้นสู่ความเป็นผู้นำด้านความมั่นคงยุคใหม่ของประเทศไทย การใช้ยุทธศาสตร์ที่ผสมผสานระหว่างอำนาจการทำลายล้างที่แม่นยำของฝูงบิน เอฟ สิบหก และ T ห้าสิบ ที เอช เข้ากับกำแพงตู้คอนเทนเนอร์อัจฉริยะ ที่บรรจุเทคโนโลยี เอ ไอ ขั้นสูง ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า ความแข็งแกร่งที่แท้จริงในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ไม่ได้วัดกันที่ปริมาณของกองกำลัง แต่ตัดสินกันที่การครองความเหนือกว่าทางข้อมูลข่าวสาร และการสนับสนุนจากพันธมิตรที่จริงใจอย่างสหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่น และออสเตรเลีย ในเชิงภูมิรัฐศาสตร์ เหตุการณ์ในครั้งนี้ได้ส่งแรงสั่นสะเทือนไปถึงขั้วอำนาจเดิมในภูมิภาคอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ การล่มสลายของอาณาจักรทุนสีเทา และฟาร์มมนุษย์ตามแนวชายแดนกัมพูชา คือการตัดเส้นเลือดใหญ่ของระบอบเผด็จการที่แสวงหาผลประโยชน์บนความทุกข์ยากของผู้อื่น การที่ประเทศไทยได้รับความยอมรับและคำชื่นชมจากประชาคมโลก ในฐานะฮีโร่ผู้กวาดล้างอาชญากรรมข้ามชาติ ทำให้เรามีอำนาจต่อรองที่สูงขึ้นอย่างมหาศาลบนเวทีโลก ความชอบธรรมที่เรายึดถือมาโดยตลอด กลายเป็นเกราะคุ้มกันชั้นเลิศที่ป้องกันไม่ให้แทรกแซงจากภายนอกทำได้ง่ายเหมือนในอดีต ต่อจากนี้ไปพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชา จะถูกยกระดับให้เป็นเขตความมั่นคงอัจฉริยะ ที่มีระบบเซ็นเซอร์ และหอคอยสังเกตการณ์ที่ทันสมัยที่สุด เพื่อให้มั่นใจว่ารอยร้าวและความไม่สงบ จะไม่สามารถกลับมางอกเงยบนแผ่นดินรอยต่อแห่งนี้ได้อีก
อย่างไรก็ตาม ความสำเร็จในสมรภูมิเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของภารกิจที่ยิ่งใหญ่กว่า นั่นคือการรักษาความสงบสุขให้ยั่งยืนชั่วนิรันดร์ บทเรียนราคาแพงจากยอดเนิน สองร้อยยี่สิบห้า และ สามร้อยห้าสิบ สอนให้เราตระหนักว่า ความประมาทคือหนทางแห่งความพินาศ แต่ในขณะเดียวกัน ความเมตตาต่อผู้ที่ยอมจำนน และความเคารพในความเป็นมนุษย์ คือสิ่งที่แยกแยะระหว่างกองทัพอาชีพกับกลุ่มติดอาวุธ ภาพของธงไตรรงค์ที่ปลิวไสวเหนือฐานที่มั่นที่ถูกกู้คืนมาได้
ไม่ใช่เพียงสัญลักษณ์ของชัยชนะเหนือดินแดน แต่เป็นสัญลักษณ์ของความหวัง และศักดิ์ศรีของคนไทยทุกคนที่ร่วมแรงร่วมใจกัน ส่งกำลังใจและเสบียงกรัง สนับสนุนทหารหาญที่แนวหน้าอย่างไม่ขาดสาย ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนี้เอง คืออาวุธที่มีอานุภาพสูงสุด ที่ไม่มีเทคโนโลยีใดจะมาทดแทนได้ ในขณะที่โลกยังคงหมุนต่อไปด้วยความไม่แน่นอน ประเทศไทยได้วางรากฐานแห่งความมั่นคงไว้อย่างแน่นหนา ด้วยสติปัญญาและแสนยานุภาพที่เหนือชั้น พายุร้ายอาจจะผ่านพ้นไปแล้ว แต่รอยจารึกแห่งความกล้าหาญจะยังคงสถิตอยู่ในความทรงจำของชนรุ่นหลังสืบไป เราขอสดุดีดวงวิญญาณของบรรพบุรุษที่ปกป้องแผ่นดินนี้ไว้ และขอขอบคุณเหล่านักรบในชุดพรางทุกคน ที่เสียสละหยาดเหงื่อและแรงกาย เพื่อรุ่งอรุณแห่งสันติภาพที่สวยงามในวันนี้ สุดท้ายนี้ ขอขอบคุณผู้ชมทุกท่าน ที่ติดตามรับชมการวิเคราะห์เจาะลึกในสารคดีชุดพิเศษนี้ หากคุณชื่นชอบการนำเสนอที่ลุ่มลึก และเต็มไปด้วยข้อมูลเชิงกลยุทธ์ โปรดอย่าลืมกดถูกใจ กดแชร์ และแสดงความคิดเห็น เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานของเรา และติดตามกันต่อไปว่าในครั้งหน้า เราจะพาคุณไปเจาะลึกเหตุการณ์สำคัญใดบนหน้าประวัติศาสตร์โลก สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ